ส่องลุคฉ่ำๆ "เกลิน ธัญรดี" ในงานสยามรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า สวยออร่าพุ่ง ยังคงความขาวสวยออร่าพุ่งในทุกๆงานที่ปรากฏโฉมสำหรับสาวหน้าหวาน "เกลิน ธัญรดี" ที่ล่าสุดได้รับเกียรติถูกเชิญไปเดินพรมแดง และเชิญรางวัลในงานสยามรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ที่ฟีนิกซ์ประตูน้ำเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมางานนี้คราคร่ำไปด้วยเหล่าศิลปินดารานักแสดงและผู้คนในแวดวงบันเทิง มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง โดยดาราสาว "เกลิน ธัญรดี" ก็เป็นหนึ่งของคนบันเทิงที่มาร่วมงานกับเขาด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเกลินธัญรดีนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ เหมือนไทยเอ่อสยามรัฐให้โอกาสได้มาเดินพรมแดงด้วยค่ะ แล้วก็ให้โอกาสได้เกลินเนี่ยได้เชิญถ้วยรางวัลด้วยเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ตื่นเต้นเหมือนตัวเองได้รับรางวัลเลย
ค่ะเห็นบอกว่าล่าสุดเตรียมมีซีรีส์ยูริเรื่องแรกเป็นนางเอกด้วย
ใช่ค่ะซีรีส์ซีรีส์ยูริเรื่องเหมียวเหมียวเหงา Love My Cat นะคะ ก็ได้เป็นนางเอกเรื่องแรกค่ะ
จริงๆเราเคยดูซีรีส์เกี่ยวกับยูริอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็มีมีบ้างค่ะ
ส่วนตัวมีความอินกับความเป็นยูริมากน้อยแค่ไหนคะ
อืมอินไหมเหรอก็ก็ได้นะคะเรียกว่าได้
แต่ที่ก็ต้องรอดูว่าบทบทของเราจะอยู่ใน character อะไรยังไงใช่ไหม่คะ
ใช ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะตอนที่พี่ชายแฮกติดต่อมาว่าเราจะได้เป็นนางเอกยูริเรื่องแรกด้วย
ใช่อะเรื่องสองเรื่องสองค่ะพี่ชายแฮกติดต่อมาจะให้ไปเล่นเป็นนางเอกซีรีส์ยูริค่ะ
อ่าเรื่องสองใช่ไหม แต่ตอนนี้เรารู้ยังว่าคะว่าเราจะต้องเล่นคู่กับใคร
ยังค่ะก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นใคร
ก็ต้องเดี๋ยวรอ fitting อาจจะได้แบบมาสัมภาษณ์กันอีกรอบเนาะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าจริงๆพอเราได้รับซีรีส์ยูริเนี่ยเกิดจากการที่เราแบบมูเตลูบ่อยๆด้วยจริงไหมคะ
ใช่ค่ะก็ช่วงนี้ก็สายมูค่ะเข้าวัดทำบุญแล้วก็อัญเชิญองค์พระพิฆเนศเข้าห้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราชื่นชอบสายมูอะคะ
ก็น่าจะเป็นความเชื่อมั้งคะเหมือนเราแบบขอท่านแล้วเราได้ได้สิ่งนั้น
ค่ะ
จริงๆเราก็เลยเชื่อแบบเชื่อหมดใจเลยเลย
มูแล้วเป็นไงบ้างพอได้มูแล้ว
ก็สำเร็จค่ะแบบอย่างอย่างล่าสุดเนี่ยเราก็คือเกลินก็ขอองค์พระพิฆเนศใช่ไหมว่าขอให้เกลินเนี่ยสำเร็จเรื่องการเงินแบบว่าเอ่อแบบมีรายได้หลัก
ได้แบบฟุกๆเลย
หลักใช่ฟุกๆเข้ามาหลักแสนขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็ได้จริงเกลินก็บอกเกลินก็บอกองค์พระพระพิฆเนศว่าจะเอาหนูเก้าสิบเก้าตัวเนี่ยถวายที่ห้องแล้วก็ถวายที่เอ่อห้วยขวางก็ไปถวายมาอย่างเมื่อคืนเนี่ยค่ะก่อนมาก็ไปถวายมาเรียบร้อย
ค่ะ ก็คือแก้บนแล้ว
แก้บนเรียบร้อยแล้ว
แต่จริงๆนอกจากมูก็แบบปล่อยปลาอะไรด้วยเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ปล่อยปลาปล่อยคือปล่อยสัตว์ทั้งหมดเลยปล่อยโคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมีทริคในการขอพรไหมคะให้สำเร็จ
ทริกเหรอคะก็
พูดยังไงให้แบบให้เราได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ คิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วค่ะ ก็ของเกลินก็ ก็แบบบอกว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรเกิดวันเดือนปีอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอแบบเจาะจงไปเลยว่าเราต้องการอะไร
ค่ะ
แบบนั้นไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ สิ่งสิ่งนั้นเลย
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากผลงานเรื่องล่าสุดหน่อย
ก็ ซีรีส์ยูริเหมียวเหมียวเหงา Love My Cat เร็วๆนี้แล้วนะคะ ใกล้เปิดกล้องแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ฝากติดตามที่ ไอ จี ธันละดีนะคะ T H A N R A แล้วก็ E สี่ตัวค่ะ